องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยาบ ขอเจิญแอ่วงานเกษตรแฟร์ ของดีตำบลห้วยยาบ ในวันตี้ 23 ถึง 25 ธันวาคม 2565 ณ ลานกิจกรรม ข้างองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยาบ ตำบลห้วยยาบ อำเภอบ้านธิ จังหวัดละปูน ตั้งแต่เวลา 9 โมงเป็นต้นไป ร่วมชมนิทรรศการและการออกร้านของดีตำบลห้วยยาบ สินค้าโอท็อป และผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ร่วมรับฟังบรรยายความฮู้ด้านเกษตรกรรมจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ และม่วนงันกับความบันเทิงมากมาย พร้อมแสงสีเสียงตระการต๋า วันตี้ 23 ธันวาคม เวลาทุ่มเกิ่ง ชมการประกวดหนูน้อยคาวบอยคาวเกิร์ล วันตี้ 24 ธันวาคม เวลาทุ่มตรง ชมการประกวดรำวงย้อนยุค วันตี้ 25 ธันวาคม เวลา 9 โมงเกิ่ง ชมการประกวดลาบ และประกวดยำผักรวม วันตี้ 25 ธันวาคม เวลาทุ่มตรง ชมการประกวดคาวเกิร์ล บ่ดีลืม 23 ถึง 25 ธันวาคมนี้ ณ ลานกิจกรรม ข้างองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยาบ บริหารงานโดยองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยาบ